เท่าที่เพื่อนๆก็ให้แล่เอ่อลักษณะของน้ำยา ไม่ไม่เกี่ยวกับน้ำยานะครับเอ่ออยากว่าสารกระตุ้นกฤษณา เอ่อแต่ว่า มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับก็เดี๋ยวผมเอ่อเปิดเปิดอันนั้นได้เลยเปิดแปลเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็มันเป็นน้ำยาที่ทำให้เนื้อไม้ปลุกเฉยๆนะครับเอ่อ มันจะได้เอ่อ ก็เหมือนตอนนี้ก็ผมได้ซ่อมนะครับมันมันเป็นเนื้อปลุกเฉยๆนะครับเอ่อถ้าใส่น้ำยา ไม่หมาก็คือมันจะเป็นตัวเล็กนะครับแต่ถ้าใส่หมาก็มันมันจะเป็นตัวใหญ่เหมือนตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งก็เปิดซ่อมอยู่หลายวันแล้วนะครับเอ่อเปิดซ่อมเอ่อระบายให้มันออก อันนี้ก็มันปลุกเฉยๆนะครับอ่ามันจะไม่มีน้ำมัน มันปลุกเฉยๆมันจะไม่มีน้ำมันนะครับ ถ้าใส่น้ำยามาก็คือ มันจะเป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นจะเป็นไม้พุกอยู่ในนะครับจะมันจะได้น้ำมันเอ่อ ประมาณรอบๆข้างๆนี้นะครับไล่ปีนัดนะครับว่างน้ำมันจะหน้าว่างไม้นี่จะปลุกเม็ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปแล่นะน้ำยาแต่ว่า เอ่อลักษณะที่ดีนะครับ ก็อธิบายเพื่อนๆนะครับเอ่อก็ เอ่อมันจะได้น้ำมันบริเวณรอบนี้นะครับบางๆจะเป็นน้ำมันแต่คุณภาพไม่ดีนะครับ ก็มันมีจุดดำมั้งแต่ว่าไม่ดำทั้งทั้งตัวนะครับ ซึ่งถ้าใส่หมากก็ไม้ล้อมหัก พวก เอ่อไม้ตายได้นะครับ ก็เดี๋ยวป้าไปเล่แต่ว่าลักษณะแต่ว่า น้ำยาเตดีนะครับ นี่ก็มันเป็นเอ่อเอ่อเจาะรูไปใต้น้ำยาประมาณเดียวกันนะครับ แต่ว่าเจือมันจะเดินลงราง ตัวนี้ก็ไม่ทำให้พุกนะครับมันจะเป็นน้ำมันเลยตัวนี้มันจะเป็นน้ำมันเลยกับวงรอบนี้ ซึ่งด้านในเข้าไปประมาณสามนิ้วก็คือมันจะจะลงไปตามเส้น ลำต้นนะครับ คือมันไม่ทำให้เป็นเนื้อไม้ปุกนะครับอ่ามันจะเป็นน้ำมันเลย กายเลยอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ร่อย ผมกระย่ายเจือนะครับกระย่ายเจือเรียงเจือไว้นะครับ ก็คือ แขวงออกไป ผลิตอีกทีหนึ่ง กายเปิดสังเกตเส้นนะครับ เส้นนี้นะครับ นี่ก็ใช้ประมาณ เดือนครึ่งนะครับประมาณเดือนครึ่งแต่ถ้าว่าหนึ่งปีผ่านไปสองปีผ่านไปคงจะ จะลงดีมากนะครับมันจะลงไปต่อกับตัวข้างหลังหมดนะครับ อันนี้แบบใจรูขึ้นบนนะครับอันนี้ก็แบบ ใจรูลงหลังแต่ต้องปิดในน้ำกั้งนะครับ เดี๋ยวก็เปิดให้อะไรกันก็ได้ อันนี้ข้างในมันจะจะลงลึกนะครับให้เปิดสังเกตเลยแต่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมใต้วิดีโอกำไปอีกหนึ่งวันนี้ก็คือ ด้านในมันจะลงมากว่านี้นะครับ แต่ว่าไอตัวกรอบ บ่งข้างในนี้ก็คือได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้อันนี้น้ำยามันจะอยู่อยู่ลึกอยู่ข้างใน เส้นนี้มันจะเป็นเป็นอ่าเป็นน้ำมันเลยนะครับรอบนี้เข้าไปข้างในแล้วมันจะลงลึกมากกว่านี้นะครับ ก็ได้ประมาณ สามนิ้วนะครับในอนาคตเอ่อมันจะเป็นรูป ประมาณสามนิ้ว ก็น้ำยาแบบนี้ก็ได้รอยชิ้นได้รอยชิ้นนะครับ ใส่ปั่นจิ้นก็ได้ปั่นจิ้นแต่ละต้นนะครับ อันนี้ยังใส่ด้านกลาง ได้แต่ว่ากระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แต่ว่าใช้เลื่อยทดลองน้ำยาก็ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะครับ ในอนาคต ผมคาดว่าน่าจะต้องปี ปีครึ่งน่าจะ เอ่อแต่ยังยังไว้นานก็มันยังเพิ่มมูลค่านะครับ ก็เปื่อนต้นใจก็ ทักมาได้นะครับผมมีน้ำยาฟรีให้ทดลองนะครับ ก็ เปื่อนปลูกไว้แล้วก็มันต้องลงทุนมากนะครับต้องเติมน้ำยาลิตรหนึ่งเป็นปั้น โดยจะเรียกตอนนึงก็ต้องทำปั้นนะครับการน้ำยา แต่ผมเองก็ผมไม่ต้องเจอนะครับผม ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากวิดีโอมากว่าเบิ้ลวิดีโอนะครับผมก็ผลิตเองได้นะครับ แต่ว่าให้เปื่อนทดลองฟรี หนึ่งลิตรสองลิตรก็ตักมาได้นะครับ ซึ่งในต้นแต่ว่าการกาใกล้ในอนาคตก็บางทีผมขายอยู่ลิตรปั้นนะครับแต่ว่าผมก็ปรับเอ่อ ให้เปื่อนได้ซื้อไปใช้ได้ก็คือบางทีก็สามลิตรปั้นก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า ลงทุนไปปั้นเดียวต่อต้น แต่มูลค่าระดับ ระดับเบิ้ลระดับเส้นนะครับต่อตนก็ขึ้นอยู่กับน้ำยานะครับแต่ของผมก็คือ ใส่ปั่นจินก็ได้ปั่นจินนะครับ แล้วก็เจือข้างในมันจะเดินจะต่อกันเม็ดนะครับมันจะต่อกันเม็ด ก็เสริมโดยด้านกลางก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับด้านกลาง ก็ผมก็ลงวิดีโอเพิ่มเติมไม่เปื้อนเลยที่นะครับ ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับนะสวัสดีครับ